สวัสดีค่ะ วันนี้เอาวิวสวยๆของดอกของต้นสาบเสือมาฝากนะคะ สีขาวสวยงามค่ะ เป็นวิวธรรมชาตินะคะ นอกจากความสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ ครบทั้งต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ดอก แล้วก็ใบค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะนำไปใช้ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้นะคะ เรามาเริ่มกันที่รากกันก่อนเลยนะคะ ก็คือเราสามารถเอารากของต้นสาบเสือเนี่ยแหละค่ะ เอามาต้ม ต้มเพื่อที่จะลดท้องอืดท้องเฟ้อ แก้พวกโรคกระเพาะเนี่ยค่ะได้ แล้วก็ส่วนลำต้นสามารถเอามาทำเป็นยาฆ่าแมลงได้นะคะ หรือว่าจะเอามาต้มอาบเพื่อลดอาการตัวบวมก็ได้ค่ะ ส่วนใบของต้นสาบเสือนะคะ ที่คลิปก่อนเราทำก็คือ อาสามารถเอานำมาใส่แผลสดเพื่อห้ามเลือดนะคะ นอกจากเรานำมาใส่แผลสดแล้ว เราก็สามารถนำใบนะคะมาต้มเพื่อให้ผมเงางามดกดำนะคะ และก็ช่วยในเรื่องผมหงอกได้ด้วยค่ะ เอามาต้มสระผมนะคะ ส่วนดอกของต้นสาบเสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกสดหรือดอกแห้งนะคะ เราสามารถนำเอาดอกมาต้มเพื่อแก้ร้อนใน แล้วก็บำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะนำมาใช้ อยากให้ทุกคนปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ จัดว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทั้งรากลำต้นดอกแล้วก็ใบนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ